สวีดัสสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยชั้นป .สาม กับคุณครูชมพู่อยู่นี่จ้ามาแล้วจ้าวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอน เรามาสนุกกับเครื่องหมายวรรคตอนกันเลยนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนเป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้ในการแบ่งวรรคตอนช่วยให้สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูที่เครื่องหมายแรกนะคะนักเรียนคุ้นเคยกันอยู่แล้วเราเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะไม้ยมกนะคะใช้หลังคำหรือข้อความที่ต้องการให้อ่านซ้ำอย่างเช่นเร็วๆวันหนึ่งวันหนึ่งไฟไหม้ไฟไหม้สวยสวยรวยรวยเห็นไหมคะถ้าเราต้องการคำซ้ำเราก็ใช้ไม้ยมกนะคะในการซ้ำคำ มาดูเครื่องหมายที่สองนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยวิธีการเขียนนักเรียนวงกลมหัวแล้วก็ลากขึ้นแบบนี้แล้วก็ลงนะคะเราเรียกมันว่าไปยานน้อยลองพูดสิคะไปยานน้อยก็คือใช้ละคำที่ทราบโดยทั่วไปทำให้คำสั้นลงเป็นคำที่เรารู้กันอยู่ทั่วกันนะคะอย่างเช่นคำว่ากรุงเทพก็จะใส่ไปยานน้อยให้มันสั้นลงนะคะแต่ว่าคำเต็มของมันก็คือกรุงเทพมหานคร โปรดเกล้าอ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพนะท่านนะคะนี่อันนี้มีไปยานน้อยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะอ่านว่าพนะท่านหมายถึงท่านนะคะที่มียศมีตำแหน่งนะคะจะเรียกเป็นพนะท่านนายกรัฐมนตรีเป็นต้นมาดูเครื่องหมายถัดมาค่ะเป็นพี่น้องกันกับไปยานน้อยก็คือไปยานใหญ่นะคะเห็นไหมคะจะมีความแตกต่างกันมีตัวนี้นะคะตัวแล้วก็ลอลิงแล้วก็อีกตัวหนึ่งด้วย ชื่อว่าไปยานใหญ่นั่นเองค่ะจะอ่านว่าละหรือว่าและอื่นๆนะคะถ้าเราเจอในประโยคใช้ละข้อความข้างท้ายที่อยู่ในประเภทเดียวกันซึ่งยังมีอีกมากนะคะนักเรียนหลายคนก็เคยเจออย่างเช่นเด็กๆช่วยกันหิ้วมะขามกระเทียมหัวหอมและอื่นๆในป่ามีสัตว์มากมายเช่นลิงกวางเสือม้าและอื่นๆเห็นไหมคะแสดงว่ายังมีสัตว์ในป่าอีกมากมายเลย เครื่องหมายต่อมานะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเป็นเครื่องหมายที่เรียกว่าอัญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดนะคะใช้เขียนหน้าและหลังข้อความที่เป็นคำพูดหรือเพื่อเน้นข้อความให้เด่นชัดขึ้นนะคะอย่างเช่นหนูบอกแม่ว่าหนูรักแม่ที่สุดตรงนี้ก็เป็นคำพูดของหนูนะคะ หรือชื่อของเขาคือก้อนเมฆนะคะอันนี้ก็เป็นการเน้นว่าเป็นชื่อของเขานั่นเองนะคะคำว่าก้อนเมฆเป็นการเน้นข้อความ เครื่องหมายถัดมานะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เวลานักเรียนเขียนก็เขียนแบบนี้ แล้วก็มีจุดข้างล่างด้วย เราเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรี หรือเครื่องหมายแสดงอารมณ์ ใช้เขียนหลังคำอุทานเพื่อแสดงความรู้สึก เรามาดูตัวอย่างนะคะ โอ้โห เก่งมากเลย ชโย เราชนะแล้ว ช่วยด้วย ว้าย ตกใจหมด โอ๊ย เจ็บจัง โธ่ เสียดายจัง เห็นไหมคะ เมื่อเราใส่เครื่องหมายอัศเจรีในหลังคำอุทาน มันก็จะแสดงความรู้สึกออกมานะคะ ทั้งตกใจ ดีใจนะคะ หรือว่าเสียดาย เสียใจนั่นเองค่ะ เครื่องหมายนี้ค่ะ เรียกว่าณขลิขิต นี่นะคะ ณขลิขิต หรือเครื่องหมายวงเล็บนะคะ เราจะคุ้นชื่อนี้นะคะ เครื่องหมายวงเล็บ เวลาเราอ่านนะคะ เราเจอให้เราอ่านว่าวงเล็บเปิด แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ ใช้ขยายข้อความข้างหน้าหรือที่กล่าวมาแล้ว อย่างเช่น กรุงเก่า วงเล็บเปิด กรุงศรีอยุธยา วงเล็บปิด เห็นไหมคะ กรุงเก่าในที่นี้ก็คือกรุงศรีอยุธยานะคะ ไปขยายคำว่ากรุงเก่าให้ชัดเจนยิ่งขึ้น หรือคำว่าสุภาพ อ่านว่าสุภาพ เป็นการขยายนะคะ ว่าคำนี้อ่านว่าอย่างไร ครูชนกการ วงเล็บเปิด ครูชมพู่ วงเล็บปิดนะคะ ก็เป็นการบอกชื่อเล่นของคุณครูนะคะ โทสะ อันนี้ก็เป็นความหมายนะคะ หมายถึงความโกรธนั่นเองค่ะ นี่เครื่องหมายนี้นะคะ ขีดสั้นๆเล็กๆ เราเรียกว่ายัตติพัง ยัตติพัง เป็นเครื่องหมายที่ใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน เช่น วรรคตอน อ่านว่าวรรคตอน ยัตติพัง อ่านว่ายัตติพัง เห็นไหมคะ เราเขียนขั้นกลางนะคะ ระหว่างคำนะคะ ระหว่างพยางค์นะคะ สองนะคะ ใช้ในความหมายถึง อย่างเช่น อายุ เก้าถึงสิบ ปี เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา เครื่องหมายนี้ค่ะ ขีดยาวเลยนะคะ เรียกว่าเครื่องหมายสัญญาประกาศ ใช้ขีดเส้นใต้คำหรือข้อความที่สำคัญที่ต้องการเน้น เพื่อให้เห็นเด่นชัดขึ้น ตัวอย่างข้อใดถูกต้อง เห็นไหมคะ เราใช้เครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ ขีดเส้นใต้คำว่าถูกต้องเพื่อเน้นข้อความ นักเรียนชั้น ป.สาม เข้าแถวหน้าเสาธง วันปีใหม่ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี เครื่องหมายนี้ค่ะ ขีดลงเราเรียกว่าทับนะคะ ใช้เขียนหลังตัวเลขเพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหญ่ ตัวอย่าง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง บ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับหกสิบเก้า หรือว่าใช้ขั้นระหว่างวันที่นะคะ อย่างเช่น วันที่ สิบเอ็ด เดือนสาม ก็คือเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายถึงภาคเรียนที่สองนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม ค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะ เป็นจุดจุดเดียวนะคะ เรียกว่ามหัพภาค มหัพภาค หนึ่ง ใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรย่อ อย่างเช่น รอรอจุดคำเต็มคือโรงเรียน ปอปาจุดคำเต็มคือประถมศึกษา มีจุดคอจุดคำเต็มคือมีนาคม พอจุดสอจุดคำเต็มคือพุทธศักราช เห็นไหมคะ เป็น เป็นตัวที่กำกับอักษรย่อนะคะ หรือมหัพภาคยังใช้เขียนหลังตัวเลขหรือตัวอักษรที่เป็นลำดับข้อนะคะ เช่น หนึ่งจุดคือข้อหนึ่ง หรือข้อกอไก่จุดคือข้อกอไก่ สาม ใช้เขียนขั้นชั่วโมงกับนาทีเพื่อบอกเวลา เช่น สิบสองจุดสามศูนย์ น จุดอ่านว่า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ข้อสี่ ใช้เขียนแสดงทศนิยมในตัวเลข เช่น สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะคะ คำเต็มของเขาก็คือ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ สองจุดสาม กิโลเมตร คำเต็มคือ สอง กิโลเมตร สามร้อย เมตร หนึ่งจุดห้า ลิตร คำเต็มคือ หนึ่ง ลิตร ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ เย้ วันนี้เราเรียนในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอน เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ว่าเรียนเครื่องหมายอะไรไปบ้าง มีใครจำได้ไหมคะ หนึ่งเลย ตัวนี้นะคะ เรียกว่าอะไรคะ ไม้ยมกค่ะ ถูกต้อง สอง ไปยานน้อย สาม เรียกว่าอะไรคะ ไปยานใหญ่ สี่ อัญญประกาศ ห้า อัศเจรี หก เครื่องหมายนี้นะคะ ณขลิขิต เจ็ด ยัตติพัง แปด สัญญาประกาศ เก้า ทับ และสิบ มหัพภาค เก่งมากเลยค่ะ นักเรียน วันนี้เราเรียนไปทั้งหมด สิบ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ หวังว่านักเรียนจะจดจำแล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทบทวนความรู้ ครูก็ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ วันนี้คุณครูต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ